Hi
ฮู้ฮู้
วันนี้นะคะ WatchWhy Channel ก็มีข่าวดีมาบอกค่ะ วันนี้นะคะเรามีของรางวัลมาแจกนั่นก็คือ voucher โรงแรมหรู 5 ดาวกลางเมืองเชียงใหม่ของที่
ชาลา Number 6
ซึ่ง voucher ที่ว่านะครับก็คือ voucher ของห้องพัก Deluxe with Afternoon Tea แล้วก็รวมอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่าน พัก 1 คืนจำนวน 3 รางวัล เป็นมูลค่ารวมกว่า 15,000 บาท
ซึ่งจะบอกว่าชาลา Number Six เนี่ยโรงแรมเนี่ยเพื่อนๆ ก็เห็นแล้วเนาะว่าเราอ่ะได้ไปมาแบบ
ไปมาจริง
ไปมาจริง แล้วก็ห้องเนี่ยสวยจริง จากการรีวิว reaction หลาย ๆ คลิปที่เพื่อน ๆ เห็นแล้วเนี่ย บอกเลยว่าน่าไปไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าอะไรคะ รูปที่ชาลา Number Six รีวิวเป็นอย่างไร ของจริงเป็นอย่างนั้นแน่นอน ไม่จกตาแน่นอน
ถูกต้องแล้วทุกคน
แล้วเราจะร่วมสนุกยังไงดีล่ะครูเต้ย
กติกาก็แสนง่ายดายเลยนะครับ ก็คือขอให้ทุกคนเนี่ย ไปกดติดตามช่องเราทั้งทาง Facebook Twitter Instagram และ Subscribe ช่อง WatchWhy Channel อย่างที่ 2 นะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ย มาบอกเราหน่อยนะว่าชอบอะไรใน WatchWhy Channel และอยากให้ WatchWhy Channel ทำอะไรเพิ่มเติม ง่ายๆเท่านี้โดยโพสต์ข้อความทั้งหมดเนี่ย ลงไปในชุมชนใน YouTube หรือ Hashtag ใน Twitter ว่า WatchWhy X Chala Number 6
โดยเพื่อนๆทุกคนนะคะร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 30 กันยายนนะคะ ปีนี้นั่นเองแล้วก็พวกเราจะคัดเลือกคำตอบที่ถูกใจเนาะแล้วก็คัดเลือกผู้โชคดีทั้งหมดมาบอกเพื่อนๆให้ฟังกันในวันที่
5 ตุลาคม
โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมไปร่วมสนุกกันแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในวันที่ 5 ตุลาคมกับผู้โชคดี 3 ท่าน 3 รางวัล อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ
เย้ มากันเยอะๆเลยนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่าว
แต่ว่าเป็นติ่งเลยแหละอันเนี้ย
ใช่
เป็นติ่งแล้วก็กลั้นมานานมากทุกคน
จะเดือนนึงแล้วนะ
จริง คือจาก
ขอโทษมากๆ
คอมเมนต์
ทุกคน
หลายๆคนนะเนาะก็เห็นแหละว่าแบบอยากให้ทำเพลงนี้จังเลยเพลงนี้จังเลยก็คือเราก็กั้นกันอยู่เหมือนกันทุกคน แต่ว่าด้วยความแบบคิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันไม่ลงตัว
ต้องขอโทษทุกคนมากๆ
มากๆเลยช่วงนี้
แล้วก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยคนที่มีปัญหาเรื่องคิวที่สุดก็คือเราเองนี่แหละ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
นั่นก็คือ SuperM
กลั้นมากทุกคนคือตั้งแต่ที่ MV ปล่อยมาเนี่ยเราทุกคนเนี่ยก็สัญญากันว่าห้ามดูนะอย่าเพิ่งดูนะเพราะเราจะมาดูพร้อมกัน
ห้ามดูนะพ่อ
ใช่
ในวันที่ React ซึ่งก็กินเวลาไปถึงกว่า 3 สัปดาห์หรือเกือบประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งใช่
และความอัดอั้นที่มีทั้งหมดตลอด3สัปดาห์ที่ผ่านมาต้องขอเตือนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ว่าคลิปนี้อาจจะยาวเท่าๆกับหนังหนึ่งเรื่อง
ความรักที่อั้นไว้จะเป็นยังไงอยากให้ทุกคนได้ติดตามการ react นี้
ถ้างั้นก็เราก็ไปดูกันเลย
อักเทโว้ย
โอ้ยเขินเขินทำไมวะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยตา โอ้โห โอ้ย พี่แบ๊กโอ้ยหรือวิกตองนะคะ
โอ้ยแบบฮองซองกุน
เราชอบมากเลยลุคเนี้ย
โอ้ โหลมอ่ะลม โอ้ยลม โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โห TAEMIN น่ารักมากนะ
มากเลยอ่ะแบบ
โอ้
ทุกคนหล่อมากอ่ะ
ตายหมู่
ว้าวมากเลยอ่ะ
โอ้ย
หืม
หล่อมาก
หล่อมาก
โอ้ย
หายใจก่อนหายใจก่อนนะ
โอ้ย
หายใจค่ะ อ่ะ
มา เริ่มค่ะไปค่ะใครไหวไปก่อน
ไม่ไหวไปก่อนน้องๆเลย
คือ
โอ้ย
อ่ะเต้ย
ก็คือหลังจากที่ วันการรอคอยของเรามันก็สิ้นสุดลง วันนี้อันนั้นก็คือการได้ดู
ในวันนี้
MV ครั้งแรกซึ่ง
สักทีนะทุกคน
ขอยืนยันได้เลยว่านี่เป็นครั้งแรกจริงๆ
ครั้งแรกจริงๆ
เนาะคืออาจจะมีเห็น spoil ตามทวิตบ้างแต่เราก็พยายามจะเลื่อน
ใช่ใช่
feed ให้มันผ่านไปจากสายตาของเรา
ใช่ อืม
การที่ไม่ได้มาดูครั้งนี้เรามีความรู้สึกว่า มันคุ้มค่ากับการรอคอยอ่ะ
เออจริง
เออเออเออจริง
มันคุ้มค่ากับการรอคอยเดี๋ยวจะร้องไห้
เออดี
พวกเรากั้นกันมากจริงๆทุกคนคือแบบว่า
ใช่
ยากนะทุกคนกับการที่แบบ
ใช่ เดือนนึงอ่ะแล้วเป็นวงที่เราชอบทุกคนนึกออกไหมแล้วแบบต้องอดทนเอาไว้แบบไม่ดูอะไรอย่างเงี้ย
จริง ค่ะถ้าใครเป็นแฟนช่องต้องรู้ว่าเราเป็นแฟนวงนี้อะ
ใช
อืม
แล้วก็จริงๆเคยทำแบบ
่
react ของ SuperM ไปแล้ว ซึ่งอันนั้นก็คือหวีดแบบแตกแตน
อื
ใช่
มากๆ เพราะอันเนี้ยคือ
ม
7 คนที่เราชอบมากกันจริงๆ
จริง
จริง
แล้วระยะเวลาแบบ3สัปดาห์ที่มันไม่ได้ดูมันยากจริงๆเว้ยทุกคน เวลาดูมันเลยอาจจะไม่ได้มีการ react อะไรที่มันแบบขนาดนั้นเพราะว่ามัน
กำลังแบบ
ใช
กำลัง่แบบ
ตั้งใจ
ซึมซับ
ซึมมา
ดูอ่ะ
มันแบบมันคือการแบบ
น้ำตาคลอเลย
จริง
เออ ตาคอเลยจริงๆซึ่งเราก็ยืนยันเนาะมันเป็นการรวมตัวของเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
อ๋อ
ใช่
อันยิ่งใหญ่
อันยิ่งใหญ่
จริง
ยิ่งใหญ่เกรียงไกร SuperM
SuperM ค่ะทุกคน
อ่ะกลับมาที่ MV ดีกว่า
อ่ะ
อืม
เราว่าเพลงอ่ะมันติดหูมาก
อืม
แบบ
กับท่อนอีท่อนฮุก
กับท่อนฮุกอ่ะแล้วก็ท่อนแรก
We go
100
กระเสากระเสากระ
เออ
100
เสาหน่อย
ใช่และด้วยเหมือนกับว่าด้วยธีมของ MV อ่ะมันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะ
อืม
ใช
เนอะ
เพราะจะสังเกตว่ามันมีเรื่องทางรถไฟมีรถแข่ง
่
อ่าใช
มี่
น่าจะเกี่ยวกับ
หลายอย่าง
ต่างๆเหมือนแบบ
ความเร็วอ่ะ
ความเร็ว
คล้ายๆแบบบนอวกาศ
อ่า
อ่า
อะไรอย่าง
ทั้งหมด
อ่า
นี้เลยห้องสีข
เลยใช่
เป็น shuttle
าวๆอะไรแบบเนี้ย
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
่
Space Shuttle
แล้วดีมากเลยแล้วทุกคนคือหล่อแบบ
ใช่
เราอึ้งเลยคือที่พูดไม่ออกนะคือแบบ
อืม
จริง
หล่อแบบ
คือเรารู้สึกว่าลุคใน
กริบ
MV เนี้ยเห็นเยอะมากคือหลายหลายลุคแล้วดีหมด
ใช่
แบบโห
แต่มันเป็นครั้งแรกที่เราเห็นเคลื่อนไหวอะการ
เต็มเต็ม
ใช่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 
เคลื่อนไหวของลุคนี้อะแล้วซึ่งแบบโอ้โหตาแตกจน
จริง
อย่างที่แบบ
เสื้อผ้าหน้าผมดีมาก
ตาแตกตาแตก
เออเสื้อผ้าหน้าผมและคือ costume เยอะมากมันมี
เยอะ
detail ของชุดที่แบบว่ารายละเอียด่เยอะมาก
ใช
ลองนั่งจับสังเกตดูอะมันจะแบบสื่อถึงสิ่งต่างๆนู่นนี่นั่นแล้วก็
อืมอืม
เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะมากเรื่องของ prop เรื่องของฉากเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมันคุ้มค่ากับการรอคอยอะ
จริง ใช่ ใช
มันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร
่
มาตรฐานของ SuperM เนาะ
ใช
เออ่
แต่อ๋อเหมือนครั้งที่แล้วที่เราทำ MV ไปเหมือนมันจะมีปัญหาที่เราไม่สามารถลงตัว React MV ได้เรา
ใช่
ใช
เลยต้อง React เป็นตัว Stage ใช่ไหม
่ เป็นไลฟ์แทน
เราทำจ็อปปิ้ง
แต่จริงๆตัวเราทำ jopping ที่เป็น MV ด้วยที่เราตัดมาแบบให้ทุกคนดูเป็นน้ำจิ้มมันนั้นเนาะ
แตกแตนมาก อืม อืม
ซึ่งอันนั้นนะคือเรารู้สึกว่า SM มาลงทุนกับ SuperM มากๆ
ใช
และ MV นี้ก็เหมือนกันนะคือรู้ว่าเขาลงทุนมัน
่ อืม
อืม
มีหลายๆฉากและหลายๆอย่างที่มันแบบ
รู้ว่าเขาตั้งใจอ่ะ
ว้าวอ่ะ ใช่ดูเห็นถึงความตั้งใจ
ใช่
อ่ะ
อ่ะ
ทีนี้นะคะเรามาถึง ความในใจของแต่ละคน เราจะเริ่มจากคุณเตยก่อนเราไม่ต้องสืบเลยว่าเตยจะพูดถึง
อ่ะ
จริง
ใคร
ให้อันนี้ให้อันนี้ให้
อ่ะให้
เออซึ่งเตยก็ต้องพูดถึงน้อง TEN นั่นเอง
เอ้ย
คือ
หล่อมาก
แกเต้นดีมากเลยอ่ะ
หล่อหล่อหล่อมากคือออกมาหล่อมากจริงๆแล้วก็แบบหล่อมี
กูเขินอะ
feel แบบมองแล้วเขาน่ารักด้วยแล้วเขาก็หล่อด้วยอ่ะ
สายตาเขาว่ามันสื่อแบบ
อื มใช
หลั่งจากถอดเสื้อนั้นแล้วใส่
มันสื่อ
ใช่
แค่เสื้อยืดอันนั้นนะดีมาก
คือใส่แค่เสื้อยืดก็คือหล่อ
โอ้ยไม่ไหว
ชุดสีขาวก็คือหล่อ เราชอบผมน้อง TEN ประมาณนี้มากเลยอะแบบตอนที่เป็นผมสีดำแล้วแบบ
ใช่ใช่เราชอบเหมือนกันผมสีดำ
อื ม
เออทรงแบบเนี้ยคือแบบดีมาก
เนี่ยแหละใช่เลย
น้อง TEN อ่ะเราชอบชุดที่มันเป็นสายแจ็คเก็ตอ่ะแล้วสังเกตลายอ่ะมันมีความเป็นเหมือน
อืม
ผ้า
ลายผ้าไทยอ่ะ
ใช่เหมือนลายผ้าไทยเลย
อ่
แต่น้อง
ใช่แล้ว
TEN ใส่แล้วเท่มากเราอยากได้แบบสูทแบบลายผ้าไทยแบบนี้มากอ่ะ
า ใช่ใช่
ใช่
ใส่ไปสอนหนังสือ
แล้วชุด แล้วชุดสีแดงอะที่เป็นแบบเสื้อคลุมแจ็คเก็ตสีแดงแล้วเป็นกางเกงหนังสีแบบเงาเงาสีดำ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ก็หล่อคือแบบโอ้ตายแล้วด
จริง
ีมากเลยเราชอบ
แล้วมีท่อนของตัวเองที่ดีด้วย
ใช่มีท่อนของตัวเองเรารู้สึกว่าทุกคนอะมีช็อตให้แบบ
ใช่ใช่ใช่
ได้ออกมาเป็นของตัวเองเออเรารู้สึกว่าไม่ได้แบบมีใครแบบไม่เห็นเลยหายไปเลยจาก
balance ดีมากกับ MV นี้นะ
MV อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะเรารู้สึกแบบชอบแล้วก็ประทับใจมาก
ใช่ค่ะ อืม
สิ่งหนึ่งที่ทำให้ TEN แบบสายตาของ TEN คือไม่เคยแพ้สัก MV คือสายตา
จริง
จริง
แบบ
งานสายตาของเต้นคือดีมาก
ใช่สายตาของน้อง TEN อ่ะ
สื่ออะไรได้แบบหลายอย่างมากๆจริงๆอ่ะ
สื่อมากๆจริงๆ เป็นคนแบบ
เนาะ
มีเสน่ห์อะ
ใช่ใช่เป็นคนมี
โอ้เขามี
คาริสมา
เสน่ ห์
ใช่ใช่รู้สึกภูมิใจ
โอ้ย
โอ้ย
อีกแล้วอ่ะ
ภูมิใจจริง
พอพูดไปแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนมือสั่นอ่ะแบบ
โอเค
อ่ะ
เออมันดีมากเลยเราชอบมาก
ต่อไป
จาก TEN อันนี้ขอแบบพูดไปถึงเววีคนต่อไปเลย
อ่ะ
โอเค
ละกันเพราะว่าให้มันจบเป็นวงๆจะได้ง่ายนะทุกคนนั่นก็คือ LUCAS
เป็นวงวง ลูคัส
ไม่ไหวเว้ย
หล่อมากแบบแตก
อุ้ย
แก
ทุกช็อตเลยเนาะ
LUCAS แตกทุกช็อตชุดช็อตอะไรคือแบบ
จริง
เขา close up บ่อยมาก
ใช
จริง
เลยอ่ะ
ลูคัส
่
เพราะว่า
สายตาก็แบบไม่ไหว
มุมที่เข้าตรงสัน
สั่น สั่นกรามของเขา
ใช่สั่นคางเขา
ตรงนี้
เป็น
มันอะไรขนาดนั้นนะทุกคนทำไมต้องขนาดนี้อะ
จริงที่เขาโหนโหนอยู่
LUCAS อะ
โอ้โห
ไม่แน่ใจว่ารถอะไรหรืออะไรนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ LUCAS ตอนที่เป็นแบบฉากที่มีลมมาปะทะแล้วแบบผมโอ้โห
โอ้
จะหงายท้องใต้หนึ่ง
ไม่ไหว
ดีมากเรารู้สึกว่า LUCAS จะเป็นคนที่ body ดีแล้วเขา
จริง
เออ
ใช
เป็นคน่ที่
เขาหุ่นในแบบเนาะ
สไตล์น่าจะชอบเพราะว่าเขาเป็นคนใส่อะไรแล้วมันดูดีมันส่ง
อืม เขาสูงยาว
ส่งหมด
มัน
เขาดี
เลยอ่ะ
ส่งชุดมากชุดที่เขาได้แต่ละชุดคือ
อืม
LUCAS เราละสายตาไม่ได้เลยทั้ง MV เนี้ย
และเสียงเขามีเอกลักษณ์มากเวลาเขาร้องมาแต่ละท่อนแต่ละจังหวะ
โหแบบ
เสียงเขาเป็นคนเสียงกระเส่าอยู่แล้วปะเสียง
ต่างๆอะ
nature ของเขาอะเสียง
นิดนึงใช่
ใช่เสียงแบบทุ้มๆ
ทุ้มเสียงใหญ่เสียงแรปเปอร์
ถุมใหญ่
อืม
อะ
แล้วพอฟังก็แบบว่าโอ้โห
อืมจริง
LUCAS พี่ไม่ไหวแล้ว LUCAS
กระเสาตาม
แล้วก็สาวตาม
จริง
จริง
เป็นคนที่เวลามีบัฟก็คือทำลายแตกเพราะว่าไม่ค่อยบัฟไง
ใช่ไม่ค่อยเล่นบัฟ
เออ
ใช่
แตกแตนหนึ่งอ่ะไปที่วงต่อไปอะไรดี
วงต่อไปขอ EXO
อ่ะได้เลยค่ะ
เออ เอ็กโซ
EXO คนแรกก็คือเป็นพี่ใหญ่ของวง
อ่ะพี่
แบ็กยอนแบ็กยอน
พี่แบ็คฮยอน
แบ๊ก
เราต้องยอมรับเลยว่าเสียงก็คือเอกลักษณ์
ความ vocal อะ
จริงความ
ความ vocal ของเขาอะ
vocal ของ EXO ทุกคน
เราเหมือนกับพี่แบ็คจะมีท่อนที่จะได้แบบขึ้นกับ
high note คือแบบว่าใครเป็นนิ้วคือนิ้วละลาย
อย่างเงี้ย โอ้โห สลายหนึ่ง
ไม่ต้องใช้แสง
เออ
อ่า
เออ
ใช้เสียงพี่แบ๊กเอา
โอ้ยแต่แบบ
คือแล้วแบบพี่แบ็คน่ารักม
เสียงดี
เขาคนน่ารักเนาะ
าก
เออเรารู้สึกเราดีใจมากเลยที่
โอ้
SM ทำ SuperM เพราะว่าจริงๆแล้วว่าพอ EXO ทยอยเข้ากรมอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรมาให้เราดูใช่ไหมก็คิดถึงแหละ
อืม
แบงค์มีทำโซโล่ทำอะไรไปแต่เรารู้สึกว่าพอยังอยู่ใน SuperM อ่ะยังได้ติดตามผลงานอยู่แล้วแบบดีใจที่เนี่ยเพื่อนไม่ได้ตาม
อืม
EXO แล้วพอมันมีโปรเจกต์เนี้ยเพื่อนได้รู้จัก EXO แล้วพอเพื่อนเริ่มแบบโดนพี่แบ็คตกโดนใครตกเพื่อนก็จะไปตามวงมันก็
ก็ได้รู้จักอืม
ใช่
แบบเออเราดีใจในฐานะโซแอลนะเราดีใจที่แบบ
อืมเพิ่งรู้ว่าพี่แบ๊กเป็นคนตลกมากอ่ะ
จริง
ตลกมากทุกคนสายวาไรตี้ขายขำมาก
น้องไทยด้วยอ่ะ
เป็นคนตลก
แล้วก็พี่แบ็คขอกันพี่แบ็คชุดหลุยส์วิกตองคือดีมาก
โห
เออใช่แจ็คเก็ตหลุยส์วิตตองอ่ะ
แล้วมีพระอาทิตย์อยู่ข้างหลัง
แพงมากแพงมาก
ใช่
เลิศ
แล้วมันเข้ากับเสียงเขามากตรงจังหวะตรงฉากนั้นอ่ะ
เนาะ
เออ
ขอร้องพี่แบ็คขอร้อง น้องจะไม่ไหวแล้ว
พี่แบ็คพี่แบ็ค
คนต่อไปพูดไม่ได้ก็คือใคร
คิมจองอีมันมากไปหรือเปล่า
นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สไตลิสต์ก็น่าจะรักเหมือนกันเพราะ
ใช่
จริง
ว่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เป็นคน body สวยมากมาก
หุ่นดี body
หุ่นด
มากมากมาก
ดีแบบ
ี
oh my god
แต่งอะไรก็คือหล่อไปหมดเลย
หล่อหมดเลยอ่ะคนเนี้ย
เราไม่ไหวแล้วอะทุกคนกับใครอะ
อืม
จริง
เราไม่ไหวแล้วอะ
นี่รอนะ รอโซโล่ใคร
อ่าฮะ
คือแบบ
ไม่ไหวจริง
ทุกอย่างที่ใครทำอะแค่
กับพริบตา
กระพริบตาก็เซ็กซี่แล้วอะคนอะไรก็ไม่รู้อะ
มันออกมาจาก inner ของเขา
เออเป็น
ใช่ใช่เขาเป็นคน
จริงๆอ่ะโอ
inner
inner ดี้ ดีดีดี
จริง
แต่ว่าถ้าภาพตัดไปชีวิตจริง
เป็นคนตลก
เล่นกับหลานอะ
เป็นคนน่ารักเป็นคน
เล่นกับหลานอะ
เป็นแบบไอหมีไอตาหมีจงอินอิน
ตลก
น่ารักที่สุดเล
บ้า คือแบบพออยู่อย่างนี้ก็คือเป็นอีกคนนึง
ย
ว้า
จริง
ไม่รู้จะชมอะไร
แล้วแบบ เราด้วยความใครกับความ BAEKHYUN อ่ะมันก็คือแบบทำให้เรานึกถึง EXO ตลอดเวลา
ใช่
ก็ยังมีมาตรฐานของเนาะ
ใช่
ใช่
ของวงอยู่
ไม่ใครไม่ทำให้ผิดหวังอ่ะไม่
จริง
จริง
เคยทำให้ผิดหวังเลย
เฮ้ย
ไปต่อ
อ่ะ
เอาล่ะ
ที่พี่ TAEMIN
ต่อไปพี่ TAEMIN
จากชายนี่
พี่แทมิน
พี่ TAEMIN
ยัง
หมวกคาวบอยคือที่สุดเราชอบชุดหมวกคาวบอย
อ่ะ
เออ
มาก
ชุดขาวใช่ไหม
จริงเด่นเด่นจริงอันเนี้
ชุดขาว
หล่อ
ย
แต่คือเอาจริงๆนะแบบหล่อทุกชุดแล้วก็ทุกคนจริงๆ
ใช
เรา
่
อ่ะ
รู้สึกว่า
มันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
TAEMIN ผมสั้นดีอ่ะ
เออ
อ่ะ
ผมประมาณ
เออเออ
ใช่
เนี้ยดี
อ่า
ใช่ผมสั้น
เพราะปกติแล้วว่า TAEMIN จะยาวกว่านี้ผมจะยาวกว่านี้อันนี้จะเหมือนแบบซอย
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นผมยาว ใช่
สั้นขึ้น
อืม
ดีเป็นอีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า charisma เหมือนน้อง TEN อ่ะ
ใช
จริง
่
ใช่
คือแบบเขามีความแบบเดี๋ยว
ฮะ
queen เดี๋ยวหล่อเดี๋ยว queen
ใช่ใช่
เขามี
เดี๋ยวหล่อแบบโอ้คนรัก
ใช่แบบนั้นแบบนั้น
ด้วยโครงหน้าเขามีเอกลักษณ์อะ
ใช
อ่ะถูกต้อ่ง
ใช่
แล้วทำให้เวลาแบบว่าเวลาเขา perform อะไรต่างๆอะมันทำให้มันดึงดูดไปหันไปมองเขาถูกไหม
มีเสน่ห์เป็นคนมีเสน่ห์
โอ้
ตาย
ไม่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็น SHINee World นะแต่คือเราเห็น
อืม
TAEMIN มาตั้งแต่เดบิวต์อะตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะเรา
แต่หล่อจริงๆอ่ะเห็นมาตลอด
นูนานูนาโนเยโป
รู้สึกว่า เออเรา
replay replay
ก็รู้สึกภูมิใจอะเราก็ยังแบบอุ้ยเรารู้สึกเป็นนูน่าของเขาตลอด
ทันไหมคะเพลงนี้
ใช
เวลาอะไรเงี้ย
จริง
่
เราร่วมยุคมาตั้งแต่สมัยมัธยมอ่ะ
ใช่ตั้งแต่ร่วมยุคมาตั้งแต่สมัยน้องแทเป็นเขาเป็นมักเน
อืม
มักแน่
ใช่แบบโห
เออ
TAEMIN มาถึงตรงเนี้ยมันก็แบบโอ้โหเราไม่รู้จะพูดยังไงอะ
เนาะเราเหมือนเราได้เติบโตมาพร้อมๆกับเขาอะเห็นทุกอย่างทุก
ใช่ ทุก
งานของเขาที่ผ่านมา
ใช่ทุกความเติบทุกการเติบโตการพัฒนา
ความ SM Style นะทุกคนมันก็จะแบบ
จนมาถึงวันนี้เนาะ
ตอนเนี้ย
ดีใจดีใจกับทุกคน
ใช่
ใช
อืม
ได้กับ่ทุกคนโซโล่ของ
ใช่
TAEMIN ก็ดี
ใช
ส่วนว่งส่วนวงต่อไปนั่นก็คือ
NCT
มา มา
พูดกันซะหน่อย
อ่ะไป
อ่ะไป เริ่ม
ให้ใครก่อนคะ
จะเอาใครจะเอาใครก่อนจะเอา
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราพูดน้อง MARK ก่อนละ
โอ
อ่า
กัน
เออเอามาก่อนเอามาก่อน
เคได้ค่ะ
คือทุกคนก็รู้ว่าเราอ่ะก็เป็นเมนน้อง MARK เนาะซึ่งแบบ
ใช่ เป็นแม่น้องมา
เป็นพี่ก็ได้
แม่ที่ไม่ได้อยากเป็นแม่
น้อง MARK ก็ยังแบบน้อง MARK น่ารักอ่ะไม่รู้จะทำยังไงคือน้อง MARK เป็นคน
เออ เป็นผมสีม่วงนะอันนี้
สำหรับเราน้อง MARK แบบเหมือนเราเห็นน้องชายเห็นลูกเราขึ้นเวทีการแสดงแล้วเราภูมิใจทุกรอบในทุก
ผมสีม่วงดีมาก
MV ที่เราได้ดูคือน้อง MARK เป็นคนเก่งสำหรับเรา
อืม
ใช
เสมอ่แล้วคือเขามีความสามารถเยอะมากแล้วคือ ในการที่เขาถูกเลือกไป อยู่ในหลายๆโปรเจกต์ใช่เรารู้สึกว่า
ในทุกๆโปรเจกต์ มันก็การันตีได้แล้วว่าเขาแบบมี
ใช่ว่าเขามีของ
มีความสามารถมาก
ของอืม
ตั้งแต่เด็กๆจนถึง MARK อายุเท่านี้
ๆเออ
คือ MARK พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดแล้วโอ๊ย
ใช่
<laughs> จริง
ตื้นตันตื้นตัน
คือจะบอกว่าน้อง
เข้าใจ
MARK ทำได้ดีมากแบบ you did the very great job คือ
อืม
every time อ่ะคือ
อืม
อืม
เราไม่เคยผิดหวังในตัว
ใช
MARK เลยแล้วซึ่งไม่ว่า
่
MARK จะไปทำอะไรโปรเจกต์ไหนซึ่งพวกเราก็จะสนับสนุน
มันดีมันดีมาก
MARK
ใช่
ใช่
เสมอ
เอออยากซื้อแตงโมให้กินเยอะๆอ่ะ
ใช
จริง
อันนี้
่
อยากได้อะไรก็บอก
อันนี้เหมือน
ใช่อยากได้
พี่
เราอะไปหาข้อมูลมานิดนึงใช่ไหมก็เหมือนเพลงเนี้
อะไรก็บอกพี่
เหมือนน้องมีส่วนร่วมใช่ไหม
ยน้อง MARK ก็มีส่วนร่วมในการแต่ง
เนี่ย
โอ้เนี่ยเก่งมาก
เออด้วย
โอ้ยเก่งมาก
ซึ่งแบบโอ้โห สุดยอดมากๆเลยอะน้อง MARK แบบเก่งเก่งมากจริงๆแล้วท่อนแรปของน้องอะก็คือคม
อืม
ใช่คือเหมือน
มันมีเสน่ห์มันน่าฟัง
เออแล้วเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์เสียงน้อง
เสียง
ใช่
เป็น
MARK เป็น
คือเสียงเขา
แบรนด์ของ MARK
เอกลักษณ์
สามารถแบบแยกออกมาได้เลยอะมันแบบดีดีมากๆ
ไปแล้วอ่ะ
อืม
จริงๆแล้วก็แบบดีใจที่น้องได้แบบทำหลายๆอย่างอะไร
อ่า
ใช
เงี้ย
ฮะ
่
ซึ่งจริงๆแล้วน้องร้องเพลงธรรมดาแต่ก็รู้สึกว่าน้องร้องเพลงเพราะนะเป็นคนที่แบบร้องเพลงดีอะไรอย่างเงี้ยเลยอืม
อืม ใช่
อืม
ส่วนเรื่องแรปคือดีอยู่แล้วไม่ต้องอวย
อ่ะ
ใช
ใช่เรื่อง
แล้ว
่
แรปคือแบบสุดยอดอยู่แล้ว
อืม อ่ะ
มาที่คนสุดท้ายค่ะ
ต่อไปค่ะ
คนสุดท้ายละ
ก็คือพี่ TAEYONG
<laughs> เสียงน้อยเสียงอ่อนเสียงหวาน
อ่ะ
เปลี่ยนเสียง
อ่ะเริ่ม
ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเราอ่ะเมนพี่ TAEYONG ใช่ไหมแล้วเราก็ โดนพี่ TAEYONG อ่ะตกมาจาก Kick It ก็คือที่เพื่อนๆแนะนำให้เรามาได้รู้จักกับ
อืม
NCT แล้วเราก็ติดตามพี่ TAEYONG มาเรื่อยๆแล้วก็ไปติดตามผลงานเก่าๆทุกสิ่งทุกอย่างของสะสมต่างๆแล้วก็ตามซื้อตามเก็บเพราะด้วยความรักที่มีต่อพี่
ตามเอ็มการ์ด
TAEYONG แล้วพอวันนี้ได้มาดูผลงานของพี่ TAEYONG เนี่ยก็รู้สึกประทับใจมากแล้วก็ดีใจที่พี่ TAEYONG เนี่ยได้ทำผลงานออกมาให้เราได้ดู
ใช่
แล้วด้วยความที่ความเป็นพี่
อืม
TAEYONG อ่ะก็คือเขาแบบเขาหล่อมากอยู่แล้วอะ
อืม
อืม
เนาะแล้วการทำผมสองสีอะไรอย่างเงี้ย
เขาเหมือนไม่มีอยู่จริงอ่ะ
สองสีแล้วก็สองสีในนี้ด้วยมีสองอัน
แล้วแบบใครจะทำได้อ่ะ
เขาเหมือนไม่มีอยู่จริงปะ
เขาเหมือนตัวการ์ตูนนะทุกคน
เป็นเขาเหมือนตัวการ์ตูนใช
เออเออใช่เขาเหมือนตัวการ์
เออเขามี
่
ตูนเหมือนเป็นแอนิเมชัน
ความแบบแอนิเมะมาก
แล้วเหมือนแบบว่าลุคไหนเขาก็รอดไปหมด
ใช่
ใช
เลยอะ
ๆจริง
่
จริงเป็นคนที่ทำผมสีอะไรก็ได้อ่ะ
เราชอบ
น่าจะได้ทุกเฉดบนโลกนี้
จริง เคยส่งรูปให้เพื่อนดูอะพี่ TAEYONG ทำผมมาทุกสีแล้วอะ
เยอะมาก
จริง
ใช่เรารอดหมดเลยนะไม่ได้
หล่อมาก
ใช่รอดหมดเลย
มีอันไหนเรารู้สึกว่าแบบ ไม่พี่ TAEYONG ห้ามทำอีกเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีดีดีทุกสี
ดีทุกสี และอย่างอันเนี้ยเราประทับใจพี่ TAEYONG มากแล้วก็
อือ
ใน MV เนี้ยเราชอบฉากที่พี่ TAEYONG กับน้อง MARK เกาะอยู่ตรงรถไฟแล้วลมมันพัดแบบ
อืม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 
ที่เขานี้กันใช่ปะ
เออที่เขาเกาะอยู่ตรง
เกาะ
เกาะ
หลังรถไฟ
เกาะ
ใช่
โอ้ดีดีมากจริง
เออ คือแบบคือมีในใจเราอะมีแต่ความรักที่มีแต่ให้พี่ TAEYONG อะทุกคน
เออจริง
จริง
ทุกคนที่เป็นแฟนช่องอะรู้ต้องรู้
ทุกคนต้องรู้ว่าแบบ
ว่าเต้ยรักพี่ TAEYONG มากคือเขาเป็นที่ศูนย์สำหรับเต้ยเสมอ
ๆใช่ อืม
ที่สูงสำหรับเต้ยเสมอมาเต้
เออ
ยกเอาไว้ที่สุด
ยจะแบบมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตแต่เต้ยก็วางพี่ TAEYONG ไว้ที่สูง
แล้วมันมีความหมายมากเลยนะที่การที่เราได้มาทำ react นี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราไม่ได้เห็นพี่
ใช่
TAEYONG
อ่า
สักเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช
ใช่ก็คือตอนนั้นแบบพี่บอกว่าไม่
่
ใช
สบายอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
่
อืม
ก็ได้กลับพี่ก็ได้กลับมาทำผลงาน
ประกาศ
ใช่โอ้ดีใจดีใจมาก
อันนี้ อืม
ดีใจ
ๆอืม
ดีใจ
และรู้เลยว่ามันเห็นจากความสำเร็จนี้มันคือมันรู้ว่ามันมีการเตรียมงานมาระยะหนึ่ง
ค่ะ
ใช
แล้วแล้วมันน่าจะมีไทม์ไลน์ที่ทับซ้อนกัน
่
ใช
ระหว่างตอน 127โปรโมทด้วย
่ อืม
เออ
ชื่นชมมากๆอันเนี้ยทั้งตัว TAEMIN แบ็คด้วย
เออ
ใช่
ทุกคนมีโซโล่มีงานของตัวเองคือแบบ
ใช่ กลั
ใช่มันดูเหนื่อยมากอ่ะ
บมาที่ทุกคนเลยนะเออทุกคนคงจะเหนื่อยมากจริงๆแล้วเราก็
ทุกคนคงเหนื่อยมากจริงๆเออ
รู้สึกว่าทุกคนได้ พยายามอย่างมากจริงๆในการแบบทำโปรเจกต์ในหลายๆอย่างทั้งๆที่แบบมีวงของตัวเอง
ใช่
เพลงที่ต้อง
ด้วย
ใช
มี
แล้วก็ต้อง
่
งานต่างๆเดี่ยวของตัวเอง
มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาด้วยเขาก็คงจะเหนื่อยแต่เรารู้สึกว่าเราคิดว่าเขาก็คงพยายาม
อืมอืมอืม
มากๆซึ่งเราก็อยากให้ทุกคนภูมิใจที่เขาอะได้ทำในจุดนี้อะนะ
ใช
ใช่
เราก็แบบทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเขากันดีกว่า
่ ไม่ว่า
อืม
เนาะ
ใช่
ใช่
จะเป็นงานผลงานอะไรก็ตามพวกเราก็ดูจะดูติดตามไปตลอด
ใช่ ใช่
เพราะเราแบบ
ใช่
SM Stan ทุกคน
ใช
โอ้
่
เย้
คีบค่ายนะจ๊ะ
โอ้ยทุกคนคือแบบพอได้ดูอ่ะมันเหมือนแบบ
มันล้นเนาะ
เหมือนปลดล็อกนะ
มันเหมือนปลดล็อก
สักทีนะสักทีเราจะได้ไปดูอย่าง
สักที
ใช่สักทีอ่ะเออคือเราแบบไม่เป็นอันทำงานหงุดหงิด
อื่นบ้าง ใช่ เราไม่ได้ดูแม้กระทั่งแบบ behind the scene หรือ
ไม่ได้ดูอะไรเลยเพลงก็ไม่ได้ฟังทุกคน
ทุกอย่างไม่ได้ดูอะไรเลยเพราะว่าต้องการมากๆใช่
ไอ stage เอยอะไรเอยเกมโชว์ก็ต้อง skip ข้ามช่วงที่เขาเปิดเพลงนี้ทุกคน
จริง
เอาที่เราไปเที่ยวกันเราไปที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งแล้วเขาแบบเปิดเพลงนี้ขึ้นมา
วิ่ง
พวกเรางงมาก
<laughs> เพลงอะไร
เอ๊ะเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรวะ
โดนก็บอกว่าเฮ้ย Hundred ป่าวะเพราะว่ามันมีคำว่า we go hundred เราก็เดาว่าเออคงใช่แหละแต่ก็แบบ
100
ไม่ยังไม่ได้ฟังจริงๆอ่ะ
เพราะว่าไม่เคยฟังจริงๆยังไม่เคย
ใช่
ทุกคน
ฟังจริง
แล้วเหมือนเพลงนี้ก็คือจะอยู่ในอัลบั้มเต็มครั้งแรก
อ่ะ
ๆอืม
อัลบั้มแรกของ SuperM เลย
ใช่เย
ใช่เป็นโปร้เจกต์ SuperOne นะทุกคนยังไงก็อย่าลืมสนับสนุน
ขอให้สำเร็จ
SuperM กันเยอะๆเลย
ใช
ใช่่
โอเคแล้วทุกคนความในใจมันก็ออกไปหมดแล้วเนาะก็หวัง
โล่งเนาะ
คลิปน่าจะประมาณ25นาทีแล้วตอนนี้
ว่า ทุกคนคงจะชอบคลิปนี้เนาะหลังจากแล้วก็สมกับการรอคอยคลิป
ใช่
ใช่
นี้ของพวกเรานะครับทุกคนโอเคครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
ใช่ กดไลค์ค่ะ
กดแชร์จ้า
กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ เหมือนเดิมอีก 3 ช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ยังไงนะ อย่างนี้นะ
แซ่บ We go 100